ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU เปา iHAVECPU ครับ วันนี้ก็ ทำอะไรไว้คิว ขายของเนาะ
ไข่ <chuckles>
ไม่ ก็เซ็ตเหมียวมันเข้าไง
เออ
พอเซ็ตเหมียวมันเข้าปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง
เป็น
เป็นแมว วันนี้ก็ขอเป็นแมวให้นึง
แมวนะ
อันดับแรกนี่คือเซ็ตเหมียวในราคาที่เริ่มต้นประมาณสัก 30,000 กว่าบาท
อะฮะ
นะ ก็สามารถเลือก CPU ได้ว่าคุณจะเอา Intel หรือว่าเอา AMD
3,900
33,900
ครับ อืม
นะครับ ก็เซตตัวนี้แหละ เฮ้ย สวยป่ะ อ่ะ คุณจะได้ตัวนี้ i5 14 0F เป็นตัวนำ
ครับผม
นะครับ อีตัวเมนบอร์ดเนี่ย
อา
เป็นตัวเหมียว นี่ B70M เหมียว Wi-Fi D5 ครับคุณคิวครับแต่ว่าเราขายเป็นเซตนะ
อ๋อ อา อ๋อ ไม่ได้ขายแยก
เราไม่ได้ขายแยกตรงนี้
ครับ
โอ้โห เห็นอย่างนี้นะ หน้าตา BIOS ก็น่ารักใช่ไหม
ใช่
Cat Rule the World
อา ได้
ไอ้ถ้าเป็นแรมเนี่ย ก็จะเป็นแรมที่
<clears throat> 32 กิก
สาย2 GB 6,000
ครับผม
เห็นไหมนี่แรมเหมียวเหมือนกัน ColorFire แล้วเป็นตีนแมวใช่
มีไฟด้วยนะ ครับ
เป็นมีไฟแล้วก็เป็นตีนแมวตรงนี้ด้วย การ์ดจอเนี่ย
อา
จะมีตัวนี้ก่อน 5060 เหมียว
5060 เหมียว
ซึ่ง 5060 เหมียวเนี่ยจะแบ่งเป็น
อืม
2 แบบ
อ๋อ ใหญ่กว่า
พื้นฐานเดียวกันแต่มันจะมี 2 ตัวคือ 2 กับ 3 พัดลมตรงนี้นะ
ครับ พัดลม
แต่ว่าถ้าใครอยากได้ตัวเนี้ยใครอยากได้3พัดลมเนี่ยต้องเพิ่ม 500นี่2พัดลมจะเป็นอย่างนี้
อ้อเหมียวๆ นะครับ
เห็นปะเป็นเหมียวอย่างนี้
ขาวส้มเออ สวยดีแฮะ
เอ้ยสวยว่ะ
ครับผม
แค่นี้ก็สวยแล้วนะคุณคิว
อืม
8 pin 1ช่อง
ครับ อา
ด้านหลังไม่ได้เป็นตีนแมวมีอะไรเต็มไปหมดเลยเห็นปะสามพัดลมก็จะมีเหมือนกัน
อา ยังไง
นี่
อ๋อ
จะเป็นสามพัดลม มันก็คือตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสามพัดลมครับ
ครับ
ชุดน้ำเป็นตัวไอ้นี่
BI
BI2 Lite
อืม
3 ต่อ310 มมตัวนี้ ก็จะเป็นชุดน้ำเหมียวเหมือนกัน หม้อน้ำมีพัดลมมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะไอตัวบล็อกเนี่ยจะเป็นรูปตีนแมว
อา อ๋อ
ตีนแมวแล้วมีไฟ RGB ด้วย
อ๋อครับ
พัดลมจะเป็นตัว HQ2 Lite CFM 49.72 CFM ครับ Power Supply ก็ 650 วัตต์ 80 วัตต์ Silver จาก Gigabyte นะครับนี่
อืม ครับ
650 วัตต์ 80 วัตต์ Silver จาก Gigabyte Storage ก็ 500 Gig Read 7,000 Meg ตรงนี้
อาอันนี้ก็ธรรมดา
Lexar AK790 ตรงนี้นะครับ
ครับ
อีตัวเคสเนี่ย มันมีให้เลือก 2 แบบ แบบแรกเนี่ย อุ้ยข้างหน้าสวยมาก มันเป็นเกมบอยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม
เพาว์เออร์
power แล้วก็ปุ่ม reset
ครับผม
นะครับแล้วก็ USB combo อะไรอย่างเงี้ย เห็นปะ Shine up your style เห็นปะ
ครับ เหมียวหมดเลย
เหมียวหมดเลย
เป็นแมวหมดเลยนะครับ
นะครับเหมียวหมดเลย มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง
ส่งไหม?
ที่มันไม่ต้องเพิ่มเงินอ่ะ อันนี้จะเป็นเหมียวแบบของจริงเลย อันนี้จะเหมียวมากกว่า ข้างหน้าก็จะเป็นรูปตีนแมว รูปแมวเหมียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับ
รูปกระจกข้างก็จะเป็นเหมียวอย่างนี้เห็นไหมใช่ไหมครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
อา ข้างบน
นี่สามารถเปลี่ยนเคสได้แต่นี่จะเป็นสไตล์แบบเป็นพาโนรามา
ใช่ครับ อา มันมา
เห็นไหมกระจก2ชิ้นตรงนี้เห็นปะอะไรครับวันนี้ Full HD ครับ
Full HD
อือฮึ
พลังดิบ off
XT ป่ะ
Extreme โอเคนะครับ
โอเค เห็นป่ะชุดน้ำ3ตอนอ่ะ เย็นมากนะ 46 องศาเองนะ CPU อ่ะ
ครับผม
วันนี้มันเจอน้ำ3ตอนนะครับเห็นรูปตีนแมวตรงนั้นไหมน้ำ3ตอนเลยนะ
อืม ใช่ ก็
การ์ดจอก็เย็น65องศา frame rate ล่อไป 140 เฟรมครับคุณคิวครับ
ครับผม ก็ ครับ
ลอง 2K ไหวไหม
อา 2K ได้
เดี๋ยวให้คิวไปลอง 2K ดู อุ๊ย110 110 112 เฟรม
ไหวนะเนี่ย
ก็ยังเล่นได้นะ
ครับผม 2K เล่นได้
ก็ยังเล่นได้
ครับผม
PUBG ก็ได้
Ultra หมดเลย
ultra หมดเลย อย่างนี้ดีแล้ว200กว่าเฟรม ใช่ปะ
ครับ เนี่ย อันนี้คือ Ultra หมดเลยใน Full HD นะครับ
เออ เฮ้ยเล่นได้ แล้วถ้าไปที่ low อ่ะเอออย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ย
โอ้
จบเลย
250 เฟรมเลย
เล่นได้
ใช่
100 เปอร์
นะครับ
อู้เล่นได้ครับ Full HD เล่นได้ครับ
ครับ ประมาณนี้
ไอเล่นได้นะ Full HD วิดีโอเล่นได้นะ
ครับ
สบาย อะไรมาเฟียเหรอเล่นได้เหรอ
ครับ มาเฟีย
33,900 ครับ
กราฟิกครับ
Full HD
Full HD DL
DL balance มี frame gen ไหม
Frame Gen นี่
โอ้ยมี frame gen ปกติเหรอ
2x ครับ ใช่ ยังไม่มี multi
Epix โอ้โห ก็ถือว่า เล่นได้แต่ก็หลังแอนเหมือนกันนะคุณคิว
โอเคก็ผมว่าโอเคนะ
ต้องรอ multi frame gen หรือเปล่า
80 ใช่ ผมว่าอนาคตน่าจะอัพมานะครับ
โอ้กินแรมยี่โอ้โห
เกมเถอะ
Mafia The Old Country 50 องศา
นะครับ
อันนี้คือ DL Frame Gen ก็ถือว่าโอ้เอาเรื่องอยู่กันเนาะแต่ถามว่าเล่นได้เป็นเล่นได้
เอาเรื่องอยู่ ครับผม
500แบบนี้เล่นได้
อ่ะ มอนฮันไวนะครับ Full HD
เออ
Ultra ไปเลย
อันใต้เหรอ
นะครับ อ่ะ 2x
2x
แล้วก็ DL Balance นะครับ
เลยเปิดไฮนะครับโอ้ยเหี้ยกินสเปคอยู่นะ
ก็จะ
เห็นปะ
ครับ ก็ 5060 ก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับ
ก็ปกติปะ
อันนี้เป็น 2x อยู่ไงนะครับ
เออโอ้กินแรมเยอะกินแรม70-80 เฟรมครับ
ครับ อันนี้ก็คือ 2x เนอะ
4x อ่ะ
4x
นะครับ นี่มาด้วยฮะ
4x ครับ
4x
4x
เท่าไหร่วะ
145
สวัสดีครับพี่เบลสวัสดีครับพี่เบลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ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 150นะ
150 นะครับ
เออ
แรงนะครับ
แรงไหม
แรงแรงต้องเล่นอย่างนี้นะครับ
ไอ้ 4x เล่นได้สบายเอ้ย
ใช่
Expedition 33เนี่ยเขาเอามี multi frame gen แล้วนี่
DL
Quality Balance อุ้ยมี
Balance
frame gen ด้วยว่ะ
Gen โอ้มาแล้วจริงนะครับ
เอา TX เอา 2x ก่อนเอา 2x ก่อน
2x ก่อนเนาะ
2x ก่อน
แล้วก็ขอเป็น Full HD แล้วกันนะครับ
ปรับภาพเลย Full HD Epix DL Balance 2x โอเคป่ะราคาดีไปต่อได้
ใช่ครับ <laughs>
โอ้โห
อันนี้คือ 2x
ใช่
นะครับ
เนี่ยถ้าเอาจริงแล้วถ้าไม่ซีเรียสเปิด 2x ก็พอแล้วนะ
ใช่ เล่นได้แล้วครับ เกินแล้วด้วยนะครับ
อู้แรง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 
โอ้ 4x ครับ นี่นะ 4x แล้วนี่ครับ
โหไม่มี latency นะครับ อุ้ย จบเลยถ้า
200
4x
ครับผม
จบจริงๆนะถ้า 4x อ่ะ
สภาพอย่างสวยนะครับ
เออ โอเค 4x จบเลย 2x จบเลย
Cyberpunk Full HD นะครับ แล้วก็ DL Balance
Frame gen 2x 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 เอา
Frame Gen
2x ก่อน
2x นะครับ เปิดผ่าน
เปิดผ่าปรับสุด
ปรับสุดไปเลย
ใช้พันนี่ไหวอยู่แล้ว 2x เล่นได้ครับ ไม่มี latency ไม่มีอะไรเลย ยุคนี้มันก็ต้องประมาณนี้แหละ เห็นปะ
ครับ
ถ้า 4x อ่ะ
4X ไปเลยนะ ปึ๊บปั๊บ นะครับ160
170ประมาณนี้ก็ถือว่าเล่นได้โดยที่ไม่มี
เออ
latency นะบางคนบอกว่าเดี๋ยวดราม่าโอเค
เพราะว่าเราปรับสุดพอสมควรนะครับเปิดผ่านปรับสุดเลย
ใช่ นะครับโอเคปะ
Cyberpunk ประมาณนี้
เอา BF6 ดีกว่าโอ้
off เลยนะครับ
ย off เลยนะ
พลังดิบอยู่
อันนี้ดิบโชว์เลยนะ
ครับผม
อุ้ยเล่นได้แล้วเยี่ย
พลังดิบเนี่ยนะครับโอ้ยใครยิงเอ้า <laughs>
โอ้ยดิบชัวร์ไหมเนี่ย
ดิบจริงๆครับ
อุ้ยเล่นได้ครับไม่กินแรมด้วย
จริง ตรงนี้เลย
เอ้ยแรงนะ90 100อุ้ยแรงแรง
นะครับ
นี่คือ BF6
ภาพค่อนข้างสวยนะแต่ว่า
Epic Epic Epic
ปรับสุดแล้วครับ
ประมาณ110เอ้ยมันประมาณ Delta Force เลยนะเนี่ยลองเล่นฟัน frame gen ปกติดูแล้วกันเดี๋ยวเอาเดียวคุณภาพพอคิว
DLSS Quality Frame Gen 2X
โอ้ยแบบนี้เล่นโอ้ frame gen 2x 160 170 Full HD กินแรม18แสดงว่า ต้องเป็นแรม32
ครับผมควรนะ
ไม่กินแรม7ไม่กิน Full HD ไม่กินกินแรมแค่ 7.2 เองนะเปิด 4x ครับ
ใช่ครับ4แล้วนะ
โอ้โห Valorant แดกโอ้ย Valorant เกิดครับทุกคนไม่มี latency ไม่มีอะไรเลยเหมือนเดิมโอ้โหลื่นอันนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยครับ
ครับ
ดิบเป็น100ผม test ดิบไปแล้วดิบ120
3
frame gen 2x 108 frame gen 4x 300เฮียโคตรแรงเอา
80
Delta Force ดีกว่า
HD นะครับ
อ่าฮะ
Ultimate
Ultimate
พลังดิบก่อน นะครับ
มา อุ้ย
Full HD สุดพลังดิบนะครับโอ้โหพอแล้ว
อันนี้มันดูดีกว่า
นะอะไรครับ <laughs>
เฮ้ยกูว่า Battlefield 6 ดูดีกว่าป่ะ
ความชอบแล้วแต่ผมว่าถ้าชอบบึ้มบั้มบึ้มบั้มเล่นใหญ่หน่อยก็ BF6 ผมว่า มันจะมี
อันนี้คือ พลังดิบนะ frame gen
Frame Gen ครับ 2x นะ
นะครับ
ไปครับ โอ้โห
โอ้โห
2x
230 เฟรมครับเล่นได้อยู่แล้วตาม Delta Force ครับคุณคิวครับ
ครับ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เกมสุดท้าย The Last of Us Part 2 นะครับ Full HD
ดิบ
พลังดิบ off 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 ให้หมดนะครับพลังดิบปรับสุดไม่มีตัวเทียบนะ ครับมา พลังดิบครับ
โอ้จบเลย92 เฟรม86 เฟรมอันนี้จบละ
ครับ
คือถ้าใครมีความสุขที่จะได้พลังดิบไปเล่นได้
จริง
นี่ปรับสุดนะ
ปรับสุด Full HD นะครับ ใครเคยเห็น BIOS อย่างนี้มั่งครับ
น่ารักนะ
BIOS สวยมากเนี่ย
มีแบบว่ามี advanced mode ด้วยนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับF7 ใช่ไหม เนี่ย ก็แบบคือง่ายทำงานง่ายขึ้นนะครับ
โอ้โหไม่ใช่ไบออนหรืออะไรวะเนี่ย ประมาณนี้จาก iHAVECPU นะครับท่านผู้ชมครับผมไปก่อนนะ เจอกันนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ